ครับจาก EP ที่แล้วนะครับ เราออกจากเกาะลันตานะครับ ช่วงเช้านะครับ เราก็ออกมาประมาณเที่ยงนะฮะเที่ยง เราก็เดินทางต่อไปเลยนะครับ สู่ สระมรกตนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ เป็นอัญมณีสีเขียวของกระบี่เลยก็ว่าได้นะ กลางพื้นป่านะครับร่มรื่นของจังหวัดกระบี่นะครับ ก็มีสถานที่ที่มหัศจรรย์นะครับ ซ่อนตัวอยู่ก็คือสระมรกตนะครับ มีน้ำใสประกายราวกับอัญมณีสีเขียวนะครับ สะท้อนแสงแดดระยิบระยับนะครับก็ เมื่อเราเดินทางเส้นทางธรรมชาตินะครับ ที่โอบล้อมไปด้วย พันไม้เขตร้อนนะครับ เสียงสายน้ำไหลแล้วก็เสียงนกร้อง สร้างบรรยากาศที่สงบและผ่อนคลายนะครับ จนเมื่อมาถึงสระนะครับ ก็จะพบแหล่งน้ำที่งดงามราวกับภาพฝันนะครับ น้ำของสระมรกตนะครับ เกิดจาก ธารน้ำอุ่นธรรมชาตินะครับ ไหลมาจากภูเขาหินปูนนะครับ ในพื้นที่นะครับ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องมาสัมผัสความสดชื่นนะครับ บรรยากาศป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เมื่อคุณนะครับได้ แวะว่ายน้ำนะครับที่สระนะครับ ก็รู้สึกเย็นสบายนะครับ แตกต่างจากน้ำทะเลหรือน้ำทั่วไปนะครับ เพราะสายน้ำธรรมชาติแท้ๆนะครับ ที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา ที่นี่นะครับไม่ใช่เพียงสถานที่ที่พักผ่อนนะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์นะครับของความงดงามของธรรมชาตินะครับ ที่ทำให้ผู้คนตกหลุมรักนะครับ ความเงียบสงบนะครับความหลงไหลในธรรมชาติของเมืองไทยนะครับ
ก็ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่จะหุ่นดีนะฮะ อย่าคาดหวังเยอะ นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไป บลูพูลดีกว่า น่าจะคนน้อยกว่านี้ อันนี้สระมรกตนะฮะ มีแต่เด็ก นะกับครอบครัวนะครับ ส่วนใหญ่เพราะว่า บลู พูลนี่เดินไกลกว่า
หลังจากเราเดินผ่านสระมรกตมานะครับก็ยังไม่แวะว่ายน้ำนะครับ ก็เดินต่อไปนะครับ ผมก็ไปต่อที่สระน้ำผุดนะครับ หรือบูพลู ก็เป็นสระนะครับธรรมชาตินะครับ กลางป่ากระบี่เลยนะครับ มีสีฟ้าสดใสราวกับอัญมณีนะครับ เปล่งประกายเมื่อโดนแสงแดดตกกระทบนะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ ล้อมรอบไปด้วย ต้นไม้เขียวชอุ่ม ความงดงามนะครับ ดังกับต้องมนต์เลยนะครับ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับสระน้ำผุดนะครับ ก็ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ เราก็เลยกลับมาที่สระมรกตนะครับ น้ำก็เป็นสีเขียวมรกตนะครับ ถ้ามาตอนเช้าน้ำก็จะใสกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะฮะคนเล่นก็เยอะแล้วน้ำก็จะขุ่นเป็นธรรมดา
ถึงแล้วนะฮะ สระมรกต คนเยอะมาก
Là, je vois que tu gères le jeu comme la SF. La
<laughs>
เมื่อเราว่ายน้ำเสร็จนะครับ ก็ล้างเนื้อล้างตัวนะครับ แล้วก็เดินทางนะครับต่อไปนะครับไปที่ เสม็ดนางชีนะครับ จุดชมวิวนะครับ สุดงดงามของจังหวัดพังงานะครับ เมื่อมีพระอาทิตย์นะครับรับขอบฟ้านะครับ ท้องฟ้าก็แต่งแต้ม ด้วยเฉดสีทอง สีส้ม สีม่วง เหนือยอดเขาหินปูนนะครับ เสียงลมพัดอ่อนๆได้ผ่านไปนะครับ เพื่อเพิ่มความสงบนะครับในบรรยากาศนะครับภาพทะเลสวยงามตัดกับแสงยามเย็นนะครับ
กำลังไปเสม็ดนางชีนะครับ ต้องเช่ารถไปนะครับ ดูเส้นทาง เช็ดเค ถึงแล้วนะครับ เสม็ดนางชี ถึงแล้วนะครับ เสม็ดนางชี ตำนานนะฮะ ประมาณนี้นะครับฝนกำลัง จะมาแล้วนะครับ ครับ <laughs> กำลังลงแล้ว สวยมาก ถ้ามาเร็วกว่านี้นะ มาช่วงเช้าเนอะ วิวดี
ดีมันหลุด
ดีว่ามันลาดนะ
หลังจากพังงาก็อยู่ข้างบนไม่นานนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะฮะก็ต้องรีบออกเดินทางไปภูเก็ตนะครับ ก็ถึงภูเก็ตประมาณ2 ทุ่มนะฮะ ห้องพักราคาถูกของเราก็ประมาณ 600-700 ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็น คอนเทนเนอร์นะฮะเล็กๆนะฮะสำหรับนอน เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ไปหาเบียร์กินในเมืองดีกว่านะฮะ
ภาพบรรยากาศสุดๆ อวงกาศ
อันนี้ก็ลอง search ไปมั่วๆนะฮะ ว่ามีโรงคราฟต์เบียร์อยู่ไหมนะฮะก็ปรากฏว่ามีราไวย์ นะครับเป็นหาดราไวย์เบียร์นะครับ ตั้งอยู่นะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับเป็น brew pub นะฮะ ก็มีบรรจุขวดนะฮะ ผมซื้อไว้มีเบียร์หลากหลายนะครับ มีกัญชาก็มีนะฮะ เขาก็ให้ผมลองตัวเลยนะฮะ ปรากฏว่าเมานะฮะได้3แก้วเรียบร้อยเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นที่ไหนนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับขอบคุณครับ